สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตร มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรวันนี้มาติดตามผลการทำงานของสามเกลอในเรื่องของทุเรียนครับอยู่ที่บ้านเขานิพันธ์ตำบลคลองฉนวนอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่นี่ครับโอ้โหเจ้าของสวนทุเรียนเขามีทุเรียนถึงหกร้อยต้นอายุเจ็ดปีที่สำคัญครับเขาเป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่อายุเพิ่งสามสิบห้าที่สำคัญจบวิศวะนะครับด้านวิศวะเครื่องกลซะด้วยทำงานอยู่กรุงเทพอยู่ที่ต่างๆเป็นเวลา หกถึงแปด ปีที่สำคัญครับโอ้โหกลับมาดูแลสวนทุเรียนปลูกด้วยมือของตัวเองทุเรียนอายุเจ็ดปีนี่นะครับทุกต้นปลูกด้วยมือของตัวเองแล้วที่สำคัญครับเขาบอกว่าสามเกลอเวอร์แพนมาช่วยเขาในเรื่องของต้นโทรมใบเหลืองเพิ่มผลผลิตในปีนี้เป็นอย่างไรมาติดตามกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีครับสองท่านครับ
นี่ครับ
โอ้โหเรียนเชิญเจ้าของสวนครับ
ครับผมชื่อเจษฎาเชาเจริญครับ ชื่อเล่นชื่อบอยครับ
โอ้โหพี่บอยนะครับ
ครับ
อีกท่านหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสาธิตลิขชัยนะคะ ก็เป็นที่ปรึกษาของน้องบอยค่ะ
โอ้นี่คือที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์นะครับพี่ทิพย์ครับทำไมถึงพาผมมาสวนแห่งนี้ครับ
ค่ะ ค่ะก็เห็นสวนของหลานชายนะคะ คนนี้คือหลานชาย เขามีปัญหาเรื่องรากเน่าคอดินนะคะ แล้วก็เคยมาแนะนำเขา เขาก็อย่างว่าก็ไปเมื่อก่อนเขาก็ทำแบบเหมือนกับทั่วไปนะคะ แต่มีปัญหาอย่างที่บอกนะคะ ก็เลยมาแนะนำน้องก็เลยเปิดใจนะคะ ลองใช้คู่หูกับปุ๋ยหญิงเกษตรของเราค่ะ
ครับปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้วครับผม
สามสิบห้าครับ
เห็นว่าจบทางด้านวิศวกรรมมานี้เรื่องไหนครับ
จบวิศวกรรมเครื่องกลจากพระจอมเกล้าธนบุรีครับ
โอ้ไปทำงานที่กรุงเทพหรือที่ไหนครับ
ทำงานอยู่บริษัทครับประมาณหกเจ็ดปี
อ๋อเหรอครับ
ครับ
แล้วคิดยังไงครับถึงมาทำสวนทุเรียนแห่งนี้ครับ
ช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่
ครับ
ครับ
ทุเรียนนี้เป็นสายพันธุ์อะไรครับ
สายพันธุ์หมอนทองครับ
อายุ
อายุเจ็ดปีครับผม
จำนวนทั้งหมด
หกร้อยกว่าต้นครับ
หกร้อยกว่าต้น
ครับ
นี่พพี่บอยปลูกเองหรือเปล่าครับ
แปลงนี้ปลูกเองครับ
ด้วยมือตัวเราเองเลย
ครับ
หกร้อยกว่าต้นนี่มันกี่ไร่กันครับ
เนื้อที่ประมาณสามสิบ
มีความรู้ด้านทุเรียนนี่อย่างไรครับ
ปกติก็คือที่บ้านก็คือมีพ่อแม่คือมีแปลงทุเรียนแปลงอื่นอยู่แล้วครับ
เราเห็นมาตั้งแต่เด็ก
ใช่ครับ
ก็มีความรู้แต่ว่าแอบไปเรียนวิศวะไปทำงานวิศวะ
ครับ ใช่ใช่ ใช่
เพราะอะไรครับตอนนั้นถึงไปคิดจะทำงานด้านนั้น
ก็ตาม ไวครับมันมันยังคิดสนุกยัง
ค้นหา
ใช่ยังไม่อยากกลับบ้านใช่ครับ
เจอเพื่อนเจอฝูง ไอ้ความรู้ความสามารถเราก็ยังยังอยากไปตื่นเต้นกับโลกอยู่
ใช่ครับ
เอาล่ะครับเมื่อกลับมาเนี่ย เมื่อเจ็ดปีที่แล้วถูกไหมครับ
ครับ
ต้นนี้ต้นทุเรียนอายุเจ็ดปี
ครับ
เราก็ปลูกตามที่ได้รับการต้นตระกูลเราบอกมา
ใช่
แล้วมันเป็นอย่างไรครับปัญหาก่อนที่ล่วงหน้านั้นน่ะมันเกิดอะไรขึ้นในสวนแห่งนี้บ้าง
คือก่อนหน้านี้คือตรงกลางครับกลางตรงกลางของทุเรียนนะครับผมจะปลูกมะนาว
อ้าวทำไมไปปลูกมะนาวซะล่ะครับ
ครับ ก็คิดว่ากว่าที่ทุเรียนจะมันจะได้รับผลก็คือมะนาวมันจะได้ รับผลผลิต ไปก่อนไง
อ๋อ
ครับ
เอามะนาวมาหล่อเลี้ยงก่อน
ใช่ใช่
หาเงินจากมะนาวก่อน
ใช่ใช่
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับทุเรียนของเราครับ
ก็จากนั้นก็คือมะนาวแบบมามันถุงพุ่มมันมันมันกว้างครับมันก็เลยมา เหมือนว่าความชื้นในแปลงเยอะก็เลยทำให้ต้นทุเรียน เรา มีอาการ
ป่วย
ป่วยใบเหลืองแล้วก็เกิดไฟทอปธอร่าอะไรพวกนี้ครับ
โคนเน่ารากเน่าคอดิน
ใช่
ก็เกิดขึ้นปลูกมะนาวไปกี่ปีแล้วครับถึงรื้อมะนาวออกเนี่ยทุเรียนอายุกี่ปีแล้ว
ก็ หลังจาก นี่ก็คือประมาณห้าปีอะครับ
ห้าปี
ครับ
ก็หมายความว่าทุเรียนจมอยู่กับความทุกข์ระทม
<laughs> ใช่
กับโรค
ใช่
รากเน่าคอดิน
ใช่ใช่
ใบเหลือง
ครับ
ตอนนั้นใบมันเหลืองเนี่ยตอนพออายุห้าปีก็เริ่มใบเหลือง
ใช่
หกปีพี่ทิพย์ก็เข้ามาเจอ
ใช่ค่ะ
หลานเรามาเยี่ยมหลานเรา
ใช่
ก็มาเจอพอดี ตอนนั้นลักษณะของต้นมันเป็นไงครับตอนอายุหกปีอะ
มันก็มีอาการ
ใบเหลือง
คือใบเหลืองเป็นโรคเน่าคอดินนะครับมันมัน
อ๋อแบบเอาหนักเลยว่างั้นเถอะ
โคนโคนต้นเน่า
ใช่ใช่ใช่
เอาแล้วตอนที่มันให้ผลผลิตครั้งแรกนั้นมันอายุกี่ปีครับทุเรียนเราเนี่ย
ห้าปีครับ
ห้าปี
ครับ
ตอนห้าปีนั้นต้นมันก็เริ่มโทรมแล้วสิครับ
อ่าใช่ครับใช่
แต่ก็ให้ลูกไปด้วย
ใช่
ตอนนั้นได้ได้ลูกมาสักกี่ตันกันครับตอนห้าปี
ตอนห้าปีประมาณ ได้ประมาณสี่ห้าตันนะครับ
หกร้อยต้นนี่นะครับ
ใช่
ได้สี่ห้าตัน
ครับ
โอ้โหแปลว่าโรคลุมเล้าหน้าพอสมควร
ใช่
นะครับเอาละครับพาดผ่านมาที่ตอนที่ทุเรียนอายุหกปีแล้วก็เกิดที่เรียกกันว่ามรสุมของต้นโรคก็มาลุมเล้า
ใช่
นะครับต้นไม้ต่างๆก็เกิดอาการที่เรียกกันว่า
แต่คือตอนนั้นคือหมายถึงว่า เอามะนาวออกแล้วนะ
เอามะนาวออกแล้ว
ใช่ใช่
แต่โรคมันยังคงอยู่
ใช่แต่คือมันอาการมันก็ดีขึ้นแต่มันก็ยัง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 มีอยู่ที่ที่มันมีปัญหา
มีปัญหาอยู่
ครับ
คืออาการตกค้าง
ใช่ใช่ใช่
อาการแทรกซ้อนยังคงอยู่
<laughs> ใช่
แล้วไอ้ความแทรกซ้อนตอนนั้นนะครับ ลักษณะต้นมันก็ที่บอกเมื่อกี้ถูกไหมใบเหลืองต้นก็ยังเป็นโรคเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ครับ
ตอนนั้นเราได้มาสักกี่ตันกันครับ
ประมาณปีที่แล้วได้อยู่ประมาณยี่สิบห้าตัน
แล้วมาเจอสามเกลอเวอร์แพนเนี่ย
ครับ
หลังจาก พอเก็บลูกไปพี่ทิพย์เข้ามาพอดี
ก็คือ หลังจากเก็บเกี่ยวปีที่แล้วก็คือใช้มา เต็ม ปีปีปีที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตนี่ก็คือใช้มาเต็มเต็มทั้งปี
ก็เรียกว่าปีหกหกต่อมาปีเจ็ดเจ็ดเนี่ย
ใช่ใช่
ใช้ต่อเนื่องมาตั้งแต่เริ่มทำใบ
ใช่
ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เอาละครับมาเข้าเรื่องกันแล้วครับว่า เราใช้สามเกลอเนี่ยนะครับมาในช่วงที่เรียกว่าเริ่มตั้งแต่เก็บผลผลิตไปแล้ว
ครับ
เริ่มทำใบยังไงครับพี่บอยครับ
ครับ ก็เริ่มแรกก็คือของผมก็คือผมฉีดโคนฉีดลำต้นก็คือหมายถึงว่าล้าง สารนะครับ
ครับ
ครับ
ใช้คู่หูเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
ล้างสารก่อน
ใช่
นะครับอัตราส่วนนี้ตอนนั้นใช้ยังไงครับ
ก็คือใช้อ่าสองชุดต่อหนึ่งพันลิตร
สองชุดน้ำพันลิตร
ใช่ครับ
แล้วทั้งฉีดทั้งราด
ใช่ใช่
เทโคนเลย
ใช่ใช่
แล้วตอนนั้นอ่ะเราใช้หญิงเกษตรหรือยังครับ
ตอนนั้นคือใช้พร้อมกันเลยครับ
พร้อมกันเลย
ครับ
แล้วหญิงเกษตรทำยังไงครับ
ก็คือหว่าน โคนเนี่ยครับใส่เป็นปุ๋ยปกติเนี่ยครับ
เอาไปปุ๋ยแบบเหมือนเคมีที่เราใส่
ใช่ใช่ใช่แต่อาจจะอัตรามันเยอะเพราะว่ามันมันปลอดภัยมันอ่าครับ
ก็กี่ ปลอดภัย เราเลยใช้มากขึ้น
ใช่
เอาล่ะครับตอนนี้พอเราพ่นไปสักดูแลเรื่องทำใบเป็นยังไงและเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรครับ
ก็เห็นว่าใบมัน มีการพัฒนาการแตกยอดสม่ำเสมอ
ครับ
แล้วก็ยอดออกมาแบบพร้อมกัน แล้วก็
อืม
คือใบหนาใบเขียวใบเข้ม
อืม
ครับแล้วก็ต้นอะไรมันมันอ้วน
อ่า
ครับ มัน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 ขยายครับ
ครับ
ครับ แล้วก็ ไส้เดือนอะไรขี้ไส้เดือนในที่ที่ดินมันเยอะมันเพิ่มขึ้น
อ๋อ
ครับ
ครับ
ก็ก็ก็แสดงให้รู้ว่ามันมันมันเริ่มที่จะปรับสภาพ ได้
ได้มา
ครับ
โอ้นะครับนี่ก็หมายความว่าแล้วตอนที่มันเป็นดอกเป็นอะไรเนี่ยช่วยอธิบายผมฟังนิดเถอะครับใบดีแล้วดอกตอนเป็นดอกมันเป็นยังไง
ตอนเป็นดอกมันก็คือดอกที่ออกมาคือมันก็สมบูรณ์
ครับ
ก้านขั้ว ใหญ่
ครับ
เขียว ครับคือคือมีความสดชื่นนะครับคือมัน มันสมบูรณ์
โอ้ <laughs> มีความสมบูรณ์มาสดชื่น ตอนนี้อ่ะพาดผ่านตรงนั้นก็ได้มาถึงที่ลูกที่ผลในขนาดนี้เลยดีกว่า
ครับ
มันเป็นยังไงครับลักษณะลูกมันพอใจไหมความที่เรียกว่าความสมดุลความสมบูรณ์ของมันเนี่ยเป็นยังไงครับ
ความสมดุลของลูกผมก็พอใจครับว่าหนามอะไรมันก็เขียว
ครับ
ครับแล้วก็ทรงลูกก็ กลม
ผมอยากถามนิดเดียวว่าครับ ตอนที่ปีหกหกอ่ะ ถูกไหมครับที่ ตอนที่มันอายุหกปีอ่ะถูกไหมครับ
ค่ะ
หกปีนั่นอ่ะ เราใช้เคมีทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตอนที่ได้มายี่สิบห้าตันน่ะ
ใช่
ใช้เคมีทั้งหมดเลย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีสารเคมีกำจัดศัตรูพืชก็ตามทีใช้เคมีตามที่เรารู้จักบรรพบุรุษมา
ใช่ใช่ ครับ ใช่
อันนั้นได้ยี่สิบห้าตัน ปีเนี้ยหลังจากที่เราใช้เรายังใช้เคมีร่วมด้วยไหมครับ ทั้งปุ๋ยเคมีทั้งเคมีปราบศัตรูพืช
ก็ ก็คือหลังจากเก็บเกี่ยวจนถึงจะเอาดอกครับก็คือในในช่วงนั้นคือไม่ได้ใช้สารเคมี ก็คือมาใช้ของเวอร์เพน
สามเกลออย่างเดียวเลย
ใช่
ครับ
ครับเป็นตัวคือตั้งทำใบ ทำใบแล้วก็ อะไรคือชุดใบชุดหนึ่งชุดชุดชุดสองนี่คือหมายถึงไม่ได้ใช้ตัวบำรุงอื่นมามาช่วย ครับ
อ๋อใบชุดหนึ่งชุดสองนี่คือสามเกลออย่างเดียวเลย
ใช่ใช่
นะครับ
ครับ
พอใช้สามเกลอแล้วเนี่ยครับความแตกต่างนะครับที่ปีตอนอายุหกปีปีนี้เจ็ดปีนะครับตอนหกปีเนี่ยเราใช้ทั้งเคมีปุ๋ยเคมีทั้งสารบำรุงต่างๆต้นเนี่ย ปีนั้นอะ ตอนอายุหกปีเราใช้ไปเท่าไหร่ครับต้นทุน
หกปีต้นทุนก็ใช้ประมาณ สามแสนครับ
สามแสนนะ
ครับ
แล้วปีนี้ครับอะไรที่เป็นปัจจัยที่ทำให้เราใช้ต้นทุนนะครับมันเพิ่มหรือน้อยลงครับ
ก็น้อยลงอะครับเพราะว่าคือในช่วงเราทำใบชุดหนึ่งชุดสองนี่คือเราไม่ได้ใช้ ตัว บำรุงอื่นมาช่วย ครับ
อ๋อ ก็ในส่วน
ก็คือก็คือใช้แต่ไอ้
สามเกลอ
บัวเป็นใช่ครับ
อ๋อดังนั้น ผมถามนะครับในรายละเอียดว่า ปีนี้เห็นว่าสภาพเมื่อกี้บ่นก่อนที่จะมา มากับผมเนี่ยว่าปีนี้อากาศมันเหวี่ยงอากาศมันรวนสภาพน้ำสภาพอะไรต่างๆเนี่ย ในฐานะที่เวลาเนี้ยมันเกิดอาการรวนเลอย่างเนี้ย ต้นทุนของเราเนี่ยมันสูญหายไปกับอะไรบ้างครับในเรื่องของภาวะอากาศเหวี่ยงเกิดมรสุมอะไรกับเราบ้างเล่า
ก็น้ำครับเกี่ยวน้ำเกี่ยวกับพายุที่เจอ
ครับ
ครับ
ปีนี้พายุเข้า
ใช่ครับก็นี่ไม่เมื่อไม่กี่วันก็ปาไป สองสามร้อยลูก
พายุเข้า
<laughs> ครับแล้วก็ต้น
กำลังจะเก็บนี่นะ
ใช่แล้วก็ต้นล้มไปสามต้น ด้วยครับ
โอ้ เนี่ยครับเรามาถ่ายทำขนาดนี้นะครับเก็บเนี่ยครับประมาณวันไหนครับ
วันที่สิบห้าครับ
สิบห้ามิถุนายน สองห้าหกเจ็ด แต่ก่อนหน้านี้ครับไม่กี่วันท่านคิดดูสิครับลูกกำลังได้ สี่ห้ากิโลแล้วนะครับ
ใช่ใช่
หายไปกี่ตันนะครับสามร้อยลูกเนี่ย
ก็ประมาณตันกว่าๆครับ
ตันกว่าฝ่านี่คือความ ที่เรียกกันว่าหัวใจเกษตรกรแทบจะล่วงไปตาตุ่มครับที่สำคัญครับน้ำปีนี้ก็เห็นว่าขาดแคลน
ใช่ก็ต้องหมุนเวียนเวลาในการลด
ลดยังไงครับ
ก็คือคือสองฝั่งก็คือคือฝั่งหนึ่งช่วงเช้าฝั่งหนึ่งช่วงเย็นเพื่อที่จะคอยน้ำขึ้นมาเติม เพื่อที่จะได้ลด แต่ถ้าเกิดว่าลดพร้อมกันก็คือน้ำน้ำมัน
ไม่พอ
ไม่พอ
นะครับ
ครับ
หมายความว่าสองช่วงก็คือมีถนนกั้นกลางนะครับสวนเนี่ยข้างนู้นเนี่ยรอไปก่อน
ใช่ ใช่
ข้างเนี้ยได้ก่อน
นี่เช้านู่นก็เย็น
นี่เช้านู่นเย็น
ใช่
ทานไม่พอดีกัน <laughs> ดังนั้นในสภาวะอากาศเหวี่ยงเนี่ยอากาศรวนปรวนแปรต่างๆเนี่ยพี่บอยคิดว่า สามเกลอเนี่ย ช่วยในส่วนไหนบ้างครับเพราะว่าเห็นว่าล่วงไปตั้งเป็นเป็นตันสามร้อยกว่าลูก
ครับก็ช่วย ก็คือคั่วรู้สึกว่ามันมัน มันเหนียว ขั้ว แล้วก็ จากที่ว่ามันเจอสภาวะไฟไฟแรงครับ
ครับ
มันก็ยัง หนามทุเรียนอะไรมันยังยัง มีความเขียว
อ่า
อ่าครับแล้วก็ทั้งทั้งที่น้ำมันก็ไม่ได้เยอะ ที่เราให้ตามสเปคนะครับ แต่มันก็ยัง ยังยังยื้อไว้ได้
ก็คือ รูปยังได้รูปทรงอยู่
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่รูปลูกขาดน้ำผลขาดน้ำไม่เกี่ยวนะครับแต่ว่าเขาสามารถดำรงอยู่ได้ผมอยากให้พี่บอยได้บอกว่า
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ปีเนี้ย ในภาวะอย่างเนี้ยนะครับ ทุเรียนเป็นอย่างเนี้ยนะครับ เราคาดว่าจะได้กี่ตันครับปีที่แล้วเท่าไหร่ยี่สิบห้าตัน
ก็ใช่ก็ตั้งเป้าไว้ก็คือ คือจากที่เจอวิกฤตมาหลายๆอย่างก็คือขอแค่ ให้มันเท่าเดิมมันก็โอเคแล้ว ปีนี้
อ๋อถูกไหมครับ
<laughs> ใช่ครับจากที่ว่าวิกฤตที่เจอผ่านที่ผ่านมา
เพราะก็หายไปตั้งตันหนึ่งแล้วเนี่ย
ใช่
ถูกไหมครับ
ทั้งทั้งลมทั้ง
วิกฤตเยอะทั้งลมทั้งเล
น้ำ อ่าครับ
ก็ได้ยี่สิบห้าตัน ก็
ก็โอเคนะ
อาจจะอัพด้วยซ้ำไป
ครับ
นะครับแต่ว่าถือว่า มีความเสียหายเกิดขึ้นหายไปทั้งสองต้น <laughs> นะครับ
สามต้น
ก็ถือสามต้นเลยละครับโอ้โหล้มกันเห็นเห็นก็ถือว่าภาวะนี้ครับพี่บอยครับในฐานะที่เราอยู่ในทั้งเป็นนักวิศวะเป็นทั้งนักเกษตรนะครับ
ต้น
แล้วก็เห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับสวนเกษตรกรโดยเฉพาะคนที่อยู่ในอำเภอเวียงสะนี่ครับที่ปลูกเหมือนกับเราเนี่ยก็เจอภาวะแบบเรา
ใช่
อยากจะบอกพี่น้องเกษตรกรที่เจอวิกฤตแบบเราเจอความผันผวนทางธรรมชาติแบบเราอย่างไรเกี่ยวกับสามเกลอครับ
ก็ต้อง ลองใช้ครับเพราะว่า บางครั้งคือ มันก็มียาหลายๆอย่างที่ว่ามันแล้วแต่คนจะเนี่ยครับแต่จริงๆมันต้องทดลองใช้ มันถึงจะแบบรู้ครับถึงจะรู้ผล
นั่นครับนั่นคือคนหนุ่มรุ่นใหม่นะครับที่วาดแผนการของชีวิตไว้ทุกอย่างไปเดินหนทางที่ตัวเองชอบสักพักหนึ่งเพื่อสังคมแล้วก็กลับมากับครอบครัวดูแลครอบครัวอย่างนี้ในฐานะพี่ทิพย์ครับมองเห็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงในสวนของน้องบอยในฐานะที่ปรึกษาอย่างไรครับ
ค่ะ จากเมื่อก่อนนะคะ ที่เข้ามาครั้งแรก เหลืองเยอะมากนะคะ แล้วก็ต้นป่วยนะคะ ต้นโทรมมากๆนะคะ แต่พอมาเห็นวันนี้โอ้ชื่นใจมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ พี่น้องเกษตรกรที่ยังลังเลอยู่เนาะนะคะ ยังไม่มั่นใจในเรื่องของคู่หูมหัศจรรย์และก็ปุ๋ยหญิงเกษตรนะคะ ให้มั่นใจได้เลยนะคะ ทดลองใช้ดูนะคะ แล้วก็เราจะได้เห็นว่าพืชมันเป็นคนตอบโจทย์ของเราของมันเองนะคะ เพราะว่าอะไรก็โกหกไม่ได้เนาะ เพราะว่าต้นพืชเนี่ยค่ะเขาแสดงอาการของเขาเองว่ามันโอเคหรือเปล่านะคะ ลองดูนะคะ ถ้ายังไม่มั่นใจนะคะ รับรองว่าคู่หูมหัศจรรย์และก็ปุ๋ยหญิงเกษตรของเรานะคะ ช่วยแก้ปัญหาวิกฤตให้กับพี่น้องชาวสวนได้นะคะ
โอ้โห นี่คือพลังแห่งความยั่งยืนด้านการเกษตร ที่นักการเกษตรยุคใหม่รวมในหัวใจของวิศวะเครื่องกลอยู่ในคนคนเดียวหลักเหตุหลักผลเขามีครับที่สำคัญครับคนอายุสามสิบห้าปีมองเห็นความเปลี่ยนแปลงของโลกนี้เกิดขึ้นทั้งภาวะต่างๆแล้วเขาก็มองว่าผลิตภัณฑ์สามเกลอช่วยเขาในการที่จะดำรงชีวิตทางการเกษตรของเขาได้อย่างยั่งยืนวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนภูมิใจภาคภูมิใจและที่สำคัญครับชื่นใจกับความเป็นหนุ่มเป็นสาวของคนรุ่นใหม่ที่หันมาใช้สามเกลอวันนี้เราจะติดตามนะครับทุกๆสวนที่มีพลังคนหนุ่มรุ่นใหม่กับความยั่งยืนทางการเกษตรมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนนั้นขอขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ครับ
ที่ได้ให้ความรู้ความยั่งยืนทางการเกษตรกับคนไทยทั่วประเทศในการปลูกพืชทุกอย่างนะครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรก็ขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับวันนี้สวัสดีครับ เวอร์แพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้
รวยไวเมื่อใช้เวิลด์แพลนเกษตรกรทั่วแดนต่างนิยมใช้กัน ของดีจึงมาบอกท่าน มีสารอาหารคุณภาพมากมายเวิลด์แพลนของดีแน่นอน มีสูตรไอออนที่สุดยอดกว่าใคร เร่งต้นเร่งผลเร็วไว